โรงเรียนเทียมนครวิทยา เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านหนองยายเทียม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่หมู่เจ็ด บ้านหนองยายเทียม ตำบลหนองบุญนาค อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายสิทธิพลรักษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเจ็ด คน โรงเรียนเทียมนครวิทยามีการดำเนินงานการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายมีดังนี้ หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางเพชรสมใจถิ่นกระทูก หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ นางณัฐยา ครอบกลาง หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นายสมชาย ดอนพุทธา หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นายทรงศักดิ์ จันทเรือง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการศึกษา และการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา เกณฑ์การวัดประเมินผลและการจบหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นำไปสู่การออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตร และนำเทคนิคมาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนการเรียนรู้และสื่อประกอบการสอน การส่งเสริมศึกษาภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์โดยตรงให้แก่นักเรียน เช่น ส่งเสริมความเป็นเลิศในการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน วิทยากรภายนอกให้ความรู้ ได้แก่ โครงการทันตสุขภาพ โครงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลา ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้งบประมาณดำเนินงาน มีหลักฐานการใช้เงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน รายงานสรุปโครงการ หลักฐานการจ่ายเงิน สรุปการใช้จ่ายเงิน รวมไปถึงการรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการนิเทศติดตามการบริหารงานของบุคลากรทุกคน และมีการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน รวมถึงการเขียนรายงานประเมินตนเองทุกปี มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดจุดเด่นจุดด้อยของโรงเรียนร่วมกับชุมชน นำมาสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียน และการจัดทำโครงการต่างๆ มีการนิเทศติดตามและรายงานผล รวมไปถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์และการดูแลสถานที่ เพื่อให้เอื้อต่อการใช้งาน การแบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาดตามที่ได้รับมอบหมาย มีการแบ่งครูเวรปฏิบัติหน้าที่รับนักเรียนในตอนเช้าด้านหน้าประตูโรงเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ นอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมสมรรถนะที่สำคัญผ่านกิจกรรม เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมรณรงค์การป้องกันยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในวันศุกร์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ อาสาพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น สะท้อนสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม